<laughs> แม่ครับ ผมกลับมาแล้วครับแม่ วันนี้เสร็จเร็วเรามาช่วยกันทำกับข้าวไหมครับแม่ แม่ เอ่อ แม่ เอ่อ เอาแม่อยู่ไหนวะเนี่ย แม่ครับ แม่ มาช่วยกันทำกับข้าวเถอะแม่ แม่อยู่ไหนอะแม่ไปไหนนะ แม่ อยู่ข้างบ้านหรือเปล่าครับ แม่ ผมมาแล้วนะ แม่ เอ้ยหายไปไหนอะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้น้องไอ้น้อง
เอ่อ ครับพี่ คือมีอะไรเหรอครับ
จะมาคุยเรื่องแม่น้องไง
อ๋อ คือตอนนี้แม่ผมหายไปไหนไม่รู้อะครับพี่ เดี๋ยวผมขอไปหาแม่ก่อนนะครับ
เอ้า นี่น้องยังไม่รู้อีกเหรอเนี่ย แม่น้องนอนอยู่ที่โรงพยาบาลนู่น
ฮะ แม่ แม่ผมเป็นอะไรครับพี่
แม่น้องเป็นลมตอนทำงานน่ะ พี่อ่ะเป็นผู้จัดการนะ เป็นคนคอยดูแลพวกแม่บ้านต่างๆอ่ะ แล้วพี่อ่ะก็เป็นคนดูแลแม่น้องด้วย คอยหางานให้แม่น้องอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแม่ผมเป็นยังไงบ้างอะครับ
พี่ก็ไม่รู้หรอก พอป้าเขาเป็นลมอ่ะ พี่ก็ให้คนอ่ะพาส่งโรงพยาบาลเลย นี่น้อง น้องเป็นลูกแท้ๆอ่ะทำไมปล่อยให้แม่ทำงานหนักขนาดนี้ รู้ไหมว่าป้าเขาอ่ะไม่หยุดงานเลยนะ แถมบางทียังไปทำงานกะดึกอีก แม่น้องอายุเยอะแล้วนะ รู้ไหม ให้ทำงานขนาดนี้อ่ะไม่สงสารแม่บ้างเหรอฮะ
เออขอขอโทษครับพี่ งั้นแม่ผมอยู่โรงพยาบาลไหนอะครับ ผมขอไปหาแม่ก่อนนะครับ
อยู่โรงพยาบาลเมืองนั่นแหละ แต่เดี๋ยว เออถ้าไปหาแม่ ฝากบอกแม่น้องให้ด้วยแล้วกันนะ พี่ไม่อยากเป็นคนพูดเองอะ
อะอะอะไรเหรอครับ
คือเจ้านายพี่บอกว่ากลัวจะเป็นอันตรายอะ ถ้าเกิดว่ายังปล่อยให้แม่น้องทำงานอยู่ที่บริษัท เกิดแม่น้องเป็นอะไรไปตอนที่ยังทำงานอยู่อะ ทางบริษัทก็จะเสียหายอะ ทางบริษัทก็เลยให้พี่มาบอกแม่น้องว่าไม่ต้องไปทำงานแล้วอะ
เอ่อ ครับพี่ ถึงยังไงผมเองก็จะไม่ให้แม่ไปทำงานแล้วครับ
เออ ดีแล้วแหละ มีแม่แค่คนเดียวอ่ะ ก็ดูแลให้มันดีๆหน่อยนะน้อง
ครับพี่ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ แม่ สุ่มแจก หนึ่งร้อย เพชรฟรีๆ เพียงแค่ทุกคนกดติดตามและกดกระดิ่งช่อง nnext The Series และพอคลิปใหม่มาให้ทุกคนกดเข้ามาดูในทุกวัน และดูตั้งแต่ต้นจนจบ และกดไลค์คลิปวิดีโอนั้นและคอมเมนต์ ยู ไอ ดี Free Fire ของทุกคนได้เลย แค่นี้ทุกคนก็มีสิทธิ์ลุ้น หนึ่งร้อย เพชรฟรีๆ ทุกวันกันแล้วครับ ดูหนังตอนต่อๆไปของเรื่องที่ทุกคนอยากดูได้ง่ายๆเลยนะทุกคนเพียงทุกคนกดไปที่ใต้คลิปนะครับผมแล้วก็จะเจอกับแอดแท็กชื่อเรื่องของหนังที่ทุกคนกำลังดูอยู่ ทุกคนสามารถเอานิ้วจิ้มเข้าไปได้เลยนะครับทุกคนครับ แต่ทุกคนก็จะเจอกับตอนอื่นๆของหนังเรื่องนั้น สามารถรับชมได้ทุกตอนแบบง่ายๆกันเลย เอ่อแม่แม่แม่ครับ แม่แม่เป็นไงบ้างอะแม่
โอ้
แม่
โอ้ยไม่ต้องตกใจขนาดนั้นลูกไม่แค่หน้ามืดนิดเดียวเอง
โอ๊ยแม่ทำไมแม่ต้องทำงานหนักขนาดนี้อะไหนแม่บอกว่าแม่ทำงานแค่กะเดียวไง ตอนผมไปทำงานแม่ก็ยังไปทำงานอีกเหรอ
เออขอโทษนะลูกแม่แค่อยากเก็บเงินเปิดร้านค้าให้ลูกได้สักทีอะลูกของแม่จะได้ไม่ต้องไปเป็นลูกน้องใคร
โอ้โหแม่ ผมบอกแล้วไงเดี๋ยวผมจะหาเก็บเอง พอแล้วนะ แม่ไม่ต้องไปทำอีกแล้ว
โอ้ยไม่เป็นไรให้แม่อยู่แต่บ้านแม่ก็เบื่อตายพอดี
ไม่แม่ คือคนที่บริษัทแม่เขามาบอกว่าเขาไม่ให้แม่ทำงานแล้ว ถึงยังไงผมเองก็ไม่ให้แม่ทำแล้วเหมือนกัน
เออเอา อย่างนั้นหรอกเหรอ
แม่ครับ ผมขอนะ แม่พอนะ แม่ควรพักได้แล้วอะ แม่ดูแลผมมาคนเดียวตั้งแต่เด็ก ถึงเวลาให้ผมดูแลแม่บ้างนะครับ
แล้วถ้าลูกหาเงินคนเดียวอ่ะ แล้วเมื่อไหร่กันล่ะที่ลูกจะได้มีร้านค้ากับเขาสักทีอ่ะ
แม่ ไอ้สิ่งพวกนั้นน่ะ ตอนนี้มันไม่ได้สำคัญกับผมสักนิดเลย สิ่งที่สำคัญที่สุดของผมตอนเนี้ยคือแม่นะครับ
ลูก
แม่ ถ้าเกิดว่าผมมีหลานไป แต่ผมไม่มีแม่ ผมจะมีมันไปทำไมอะ ที่ผมอยากมีก็เพื่ออยากให้แม่สุขสบายอะ
ไม่ลูกไม่มีแม่หนูก็ต้องอยู่ให้ได้นะ
ไม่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 แม่แม่อย่าพูดแบบนี้อะ
ลูกลูกฟังแม่นะสักวันหนึ่งอ่ะแม่ก็ต้องจากลูกไปแม่ไม่อยากให้ลูกอ่ะต้องมีชีวิตอยู่ต่อที่ลำบากเหมือนแม่
แม่ แม่รู้ไหม ผมไม่เคยลำบากเลย แม่ แม่นอนพักก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านไปกินข้าวกันนะ แม่ต้องอยู่กับผม
เออ
ให้นานที่สุดนะครับ
อืม
<laughs>
เฮีย นี่แม่แกเขาทำเพื่อแกขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เออดิ ฉันนี่มันแม่งเป็นลูกที่โคตรแย่เลยว่ะ
เฮ้ย แกอย่าโทษตัวเองเลยเว้ย แก ทำดีที่สุดแล้ว
ฉันควรทำยังไงดีวะไอ้แม็ก จะเปิดร้านก็ต้องใช้เงินอย่างน้อยสองสามแสนอะ ตอนเนี้ยฉันยังเก็บได้ห้าหมื่นกว่าอยู่เลยว่ะ เหลืออีกตั้งเยอะอะ เมื่อไหร่ฉันจะทำให้แม่ฉันสบายได้สักทีวะ เมื่อไหร่ฉันจะมีเวลาอยู่กับแม่ไม่ต้องออกมาทำงานแบบนี้วะ ฉันอยากอยู่ใกล้แม่ให้มากที่สุดว่ะเพื่อน
เฮ้ย ถ้าฉันรู้ฉันก็บอกแกไปแล้วว่ะฉันเองก็ยังต้องมาทำงานแบบแกอยู่นี่เลยแต่ฉันเห็นใจแกนะเว้ยถ้ามีทางไหนฉันช่วยได้อะฉันช่วยแน่
นี่แกรู้ไหม พ่อฉันน่ะเสียไปตั้งแต่เด็ก แม่ฉันน่ะ ทำงานทั้งเช้าทั้งเย็นทั้งค่ำเลี้ยงดูฉันมาคนเดียว จนซื้อบ้านหลังเล็กๆให้ฉันได้ ให้ฉันมีบ้านนอน ตอนแม่ฉันป่วย แต่ตอนนั้นน่ะ ฉันอยากกินขนม แม่ก็ยอมเอาเงินที่ซื้อยามาซื้อขนมให้ฉัน แม่ยอม ใส่เสื้อผ้าเก่าๆขาดๆเพื่อที่ให้ฉันได้มีเสื้อผ้าใหม่ๆในทุกเทศกาลนะเพื่อน
เออ เออ เอานะแกอย่ามัวร้องไห้แบบนี้ดิวะ เฮ้ยแม่งแค่ทำฉันซึ้งไปด้วยแล้วเนี่ยโอ้ยทำงานดีกว่าเพื่อนทำงานเถอะฉันเชื่อเว้ยว่าคนดีแบบแกสักวันฟ้าต้องเห็นแล้วฟ้าจะต้องให้พรแกแน่
เมื่อไหร่กันวะ
เออนะ เมื่อมันถึงเวลาเดี๋ยวแกก็ได้รับมันเอง
เออ แม่นั่นมัน
เร็วลูกมาดูเร็ว
เอ่อมอไซค์ใครเหรอคะแม่
เออนะลองขึ้นไปนั่งดูหน่อยสิ
เอ่อครับเอ่อให้ผมลองนั่งทำไมอะคะแม่
ยังไงชอบไหมลูก
เออก็ชอบครับแต่น่าจะแพงนะคะแม่คันเนี้ย
ไม่แพงหรอกมือสอง
อ๋อ ว่าแต่รถของใครอะคะแม่
ก็รถของลูกไง
เอ่อฮะ
เดือนหน้าก็วันเกิดของลูกแล้วนี่แม่ให้ของขวัญวันเกิดล่วงหน้านะลูกนะ
เออแม่ แม่ไปเอาเงินที่ไหนมาซื้อรถให้ผมเนี่ยแล้วแม่จะซื้อทำไม
เออ โอ้ยฟังแม่ก่อนแม่ไม่ได้ซื้อสักหน่อยแม่แค่ไปดาวให้เฉยๆแต่ลูกอะต้องผ่อนเองนะ
แม่แต่ผมพยายามเก็บเงินเพื่อที่จะสร้างร้านให้เราอยู่นะครับ
นี่แม่คำนวณให้แล้วลูกเงินเดือนเก้าพันลูกใช้กินเดือนหนึ่งแค่พันหนึ่งเองแถมรถคันนี้ราคาถูกมากเลยนะลูกผ่อนเดือนละสองพันอ่ะลูกก็ยังมีเงินเก็บเดือนละหกพันนะจริงๆเอาไปใช้กินมากกว่านั้นก็ได้นะลูกอยากซื้ออะไรกินก็ซื้อ
แม่แล้วแม่ไปเอาเงินที่ไหนมาดาวน์ให้ผมล่ะครับ
อ๋อ คือทางบริษัทที่แม่เคยทำงานไงลูก เขาเห็นแม่ทำงานมานานแล้ว เขาก็เลยให้โบนัสแม่ห้าพันน่ะ แม่ก็เลยเอาไปดาวน์ให้ลูก มันก็ไม่ใช่เงินมากมายอะไรหรอกจ้า
โหแม่ ทำไมแม่ต้องดีกับผมขนาดเนี้ย
เอาก็แม่เป็นแม่ลูกนี่
แต่ผมอะ ยังตอบแทนอะไรแม่ไม่ได้สักครึ่งเลยนะ
ใครบอกกันว่าลูกยังไม่ได้ตอบแทนแม่ แค่ลูกเป็นเด็กดี แค่ลูกอยู่กับแม่ ดูแลแม่แบบนี้อะแม่ก็มีความสุขสุดๆแล้ว
แม่ ผมขอบคุณแม่นะครับ ผมรักแม่นะ
<laughs> จ้า แค่นี้แหละ แค่คำนี้แหละลูก แม่ก็มีความสุขที่สุดแล้ว
แม่รอผมก่อนนะครับผมจะทำให้แม่สบายให้ได้
<laughs> อืม